ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เอามื้อนี้ข่อยสิถ่ายคลิปต่อเนื่องให้หมู่เจ้าเบิ่ง เอาโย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  โบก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 
จะลงเข้าไปแล้ว เดี๋ยวลองไปดูก่อน
โอ้ พุ้นเวทีเฮา เชิญ เชิญ เจอแล้ว
เอ๊ะ มอไซค์เข้าไปได้ตรงนี้ มีถนนบ่วะ ประตูหลังมีหรือเปล่า
ฮะ โอ้ มีเพื่อนเหรอ โอ้ย มามีก็ตบกระป๋องแล้วสิ มามี มามีไม่มีเพื่อน เอาเหรอ ไปเส้นนี้ เส้นนี้
เข้าได้ เข้าได้
เข้าได้ เจ้าลวงมาหยัง
แต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็น
อ้าว ว่ามันเห็นอยู่ แจ้งจ่างป่างอยู่
ชี้ตาซื่อๆ
ไก่ซอยตลอดเลย
คันบ่ไก่ก็บ่แม่นข่อย
โอ้ย ว่ามันสิเก่า
นางว่างมาแล้ว แนมบ่เห็นตุ๊กตา
ตอนนี้ว่างอยู่ คันปุ๊แสดงว่าบ่ว่าง
ไม่ มันบ่อุ่นใจปานใดเด้ คันเสียงนี่
โอ้ เดินกว้างแฮงเลย โอ้ เป็นไอ้เคียงซักผ้า แล้วก็บ่มี
บอกพ่อเปียกหยอดตุ๊กตาไว้ก่อนเด้อ บ่มีหม่องอยู่แล้ว
เอาเก็บใส่รถไปก่อนสิ
เออ เอาเก็บใส่รถเราไว้ก่อน เลิศ หม่องจอดรถ เลิศ เลิศ โอ้ย เลิศ เลิศ
ต้องไปจอดตรงนั้นจะน่าเกลียดไหม
หลัง
เออ
ไม่จอดตรง
เลยเขาจะมาจอดสองคันสามคัน
ไปที่ล่ะ
เสียว
นั่นน่ะ เอาหน้ารถคันนี้
มันจะดูน่าเกลียดหมดเลยนะ เอาเป็นพื้นที่ไปให้เจ้าตีลังกาเลยนะ
VIP ครับโพด
ก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา
นี่ตรงหน้ารถคันเนี้ย
เออ มันจะได้ครบ น่ารัก 8 นาที
น่ารักจะตาย ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า
แนมไปเห็นน้อยๆ เห็นหน้าเต้น
ผู้ใด
ไม่เห็นหน้า
ที่ไหน
ลูกเนี่ย
นางว่านางสิเปลี่ยนนั่นรูปอยู่ตัว
โอ้ย ตาหักกระดอยยาวออก โอ้ย นั่นเห็นแล้ว ม่วงๆ แล้วน่าจะแม่นแล้ว
สา เจ้าก็ตาดีใช่ไหมแม่
พื้นหลังบ่น่าแม่นสีนี่ว่ะ แต่ว่าชุดม่วงคือพื้นหลังบ่คือ
เอาไปน้ำมันนี่ เอาไปน้ำมันนี่
แล้วเปิดลูกโป่ง
มันบ่ทันได้อีหลาลาน้อย
เออมื้อนี้แจกกัน
พระ
แม่แม่ม
แจกพระ
แม่แม่ม อย่าลืมแจกพระเด้อมื้อนี้
เราบ่หันมาดอกนะ
แจกพระนะ
เออ
พระไม่มียังไม่ได้แจกเลย
เรามีเวลาเลยเนี่ย กินน้ำเย็น
อ่ะแม่เอาถุงอันนั้นมาเดี๋ยวถือให้ ถุงเซเว่นบ่ต้องเอาลงดอกบ่มีหยัง
เอา ของมาเด้
ของหวาน
เอาไปเฮ็ดหยังนี่
ตัวเอ็มร้อย
เปิด
บ่ได้บ่อยู่ในบ้านเฮ็ดหยัง บ่เขินอีกอันหนึงบ่เขิน
เอา โอ้ยบ่เห็นลูกเป่า
เอ๊บมาเลย
เอาเป่าเป่า
หมดทีเดียว
10เที่ยฮอด10แล้วบ่หั่น
อันนี้เอาไปหยังก่อนนี่
<laughs> คือบ่มีถุงพิเศษใส่วะ
ลูกไม่ใช่หอบนี่นะมึง
เปิดคือกันแต่ก็คือหอ
เอ้ยแต่บั้งไฟนี้เขาจุดหรือยังเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย
เอาออกออก
จุดแล้วมึง
เอาไม่ได้ละทายให้จอง ไปเบิ่ง ได้เอานี่ก่อน ขนม บอลกล่องเจ๊สำอางกับตามห้อง โอ้ ลมแรง
เอาแม่ถือให้
แม่ระวัง
เดี๋ยวให้เฝ้า
นี่ราคาถึงแล้ว
เออ ไป ดีค่ะ
เออแล้วไปนอนไหบ่เมื่อคืนนี่
ไป เดี๋ยวพุ่นละอีกอาทิตย์หนึงค่อยยินนวดอีก
บ่3-4มื้อเด้แต่อาทิตย์มึงสิกลับมาคืนเนี่ยมันโดนโพด
แม่นบ่ แม่นบ่
อีก 3มื้อ
เออแล้วว่าอาทิตย์หนึงข้อยก็เรียกว่าอาทิตย์หนึงนำเรา ตาแจ้งวะเลย
กองร่องพื้น กองแนวให้หน้าผากหูดีเลยกำลัง
ไปแล้วค่ะ
ไม่มาละ
ท่าแหน่ท่าแหน่อย่าย่างเร็วหลาย เอาของไว้ก่อน ครับลูก เอาจับกล้องมาให้แหน่
ไปเอาของวางก่อน ไปเอาอันในกล้องนี้หน่อยๆบ่ได้ไหม
เออ
โอเคผลยังห่วงเอ็มลอยอยู่ โอ้ย เขิดคด ไป ใส่เต้นเดี๋ยวละเพิ่น นี่ละเต้นนี่ละเออหาทางเขานี่นี่นี่ละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของช่องเขายืนอยู่นี่
ว้ายเจ้าของช่องไปกอดแต่ตุ๊กตามาได้สู
ฉันเห็นอันนี้ฉันนึกว่าขี้หมา ดอกโค้นกว่าว่าไม่ขี้หมา
เอาวันนี้มาสดใสมาก
ครับอุ้ยอุ้ยหมา
สวัสดีค่ะ อาเต้นผู้ใดบอกเลยว่าค่ะ พี่พ่อเรียนอยู่ฟังคุณเด้อค่ะ
เอาคือใส่เสื้อลายขึ้นแม่ติ๋ม
นั่นก็ได้มากันบอก
ยังไงก็ต้องเจอกันแค่ไหนเวที
เจอกันแค่แม่ เพิ่นไปแอบไปนอนแล้วเพิ่นก็ได้ฟังได้เรียกได้เบอร์ก็ได้บอก
เอามาวางไว้ก่อน
นอนเต็มอิ่มบ่มื้อนี่ แม่แม่มาจังไหนนอนเต็มอิ่มบ่มื้อนี่
เอาลูกโป่งใส่อันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต็มอิ่มค่ะมื้อนี้เต็มอิ่ม
ฮะ
เต็มอิ่มมื้อนี้
เอาแม่จอนซื้อ
ตื่นแต่บ่าย 3
หนูบ่กินเด้นี่ไข่ขี้เกียมนี่ ถ้าบักน้อยๆ
เอามาใครขี้เกียจมาพ่อปุ๋ยกิน
ให้พี่จอนพี่บ่ต้องสองเครื่องบอก ซอยบอก
ว้ายลูกพี่จอนมาแล้วว้ายว้ายลูกเจ้าลอยหนีพี่จอน เอาใส่นี้เอาปากมันซุปใส่นี้แล้วก็สูบ
กำลังกินอยู่ก็เลยมาทายอยู่น้อง
แม่ระวังเจ็บอะไรนะ
อะไร ว้าว มือใหม่มือเก่า
อันนี้มันกินได้ใช่ไหมตกลง
ยิ้มหนึ่งเมตร
ฮะ
อ๋อนี่ไง
มันนี่มาในทีมสดชื่นเอื้อนกันสดชื่นเพราะว่าเรียนร้อยเอ็ดสาม
อืม
เอียหนูมา
แซ่บ มันเป็นแนวกินวะล่ะ
ทูแม่มแตกดูทู
ไปหากินแม่มันหลายไปปวดแถว
เฮ็ดอีหยังกันเลย ที่มาสูบลูกโป่งนี่มันที่แตกค่อยๆมา มาคนแล้วจะตกใจกันดิ
ใส่นั่นเนี่ยใส่ปากดูดเนี่ยก็วันนี้จะขยายปอด
เอา อุ้ยหอมข้าว หิวข้าวไปกินข้าวกันไหม นู่นเต็นท์ผ้าอยู่นู่น เห็นแล้วแดงๆ พี่น้องคลิปเนี่ยเอาไว้สำหรับค่ะเบิ้งต่อคลิปหน้าได้ค่ะเด้อ เอาแตกๆเลย